เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอเดียเล็ก ๆ ที่แวบขึ้นมาในหัวเนี่ยมันกลายมาเป็นเทคโนโลยีสุดล้ำที่เปลี่ยนโลกทั้งใบในมือเราได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาแกะรอยเส้นทางที่ว่านี้กัน จากแค่ความคิดไปสู่สุดยอดนวัตกรรม จริง ๆ แล้วคำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการครับ บวกกับกรอบความคิดที่ถูกต้อง แล้วก็ชุดเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ซึ่งขอบอกเลยว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยใครๆก็เรียนรู้และเอาไปใช้ได้เหมือนกัน เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกว่าต้องทำยังไง เรามาเริ่มกันที่คำถามสำคัญกว่านั้นก่อนดีกว่า นั่นก็คือมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าหัวใจของวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้วเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่การท่องจำข้อมูล แต่มันคือกรอบความคิดครับ เป็นเหมือนแว่นตาที่เราใช้มองโลกเลย ใช่เลยครับ เพราะงั้นจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่คลังความรู้ที่ตายตัวนะ แต่มันคือการเดินทางเลยแหละครับ เป็นกระบวนการที่เราตั้งคำถาม แล้วก็ออกค้นหาคำตอบอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้ความรู้ที่มันอืมเชื่อถือได้จริง คืออย่างนี้ครับ หัวใจของมันเลยนะ คือความสมดุล ระหว่างความน่าเชื่อถือกับความยืดหยุ่น คือความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องมีเหตุผลต้องตรวจสอบได้ใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ได้บอกว่า นี่คือความจริงสุดท้ายห้ามเถียง ไม่ใช่เลย มันพร้อมที่จะปรับเปลี่ยน พร้อมที่จะพัฒนาให้ดีขึ้นได้เสมอ ถ้าเราเจอหลักฐานใหม่ ๆ ที่มันดีกว่าเดิม แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นรากฐานของกรอบความคิดแบบนี้คำตอบก็คือ เจตคติทางวิทยาศาสตร์ ห้า ข้อนี่แหละครับ ซึ่งมันก็เริ่มตั้งแต่ความอยากรู้อยากเห็น การใช้เหตุผล ไปจนถึงเรื่องสำคัญอย่างการเปิดใจรับฟังคนอื่น ทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่นำทางนักวิทยาศาสตร์เวลาเจอกับปัญหาต่าง โอเค พอเรามีกรอบความคิดที่ใช่แล้ว ก็ถึงเวลามาดูเครื่องมือกันบ้าง ในการจะลงมือทำจริง ๆ เนี่ย เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่ากล่องเครื่องมือทางความคิดครับ ซึ่งข้างในเนี่ยมีของสำคัญอยู่ สาม อย่าง แล้ว สาม อย่างที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรามาดูกันทีละอย่างเลย อย่างแรกเลยนะครับคือวิธีการหรือ method พูดง่ายๆก็คือแผนที่เป็นขั้นตอนที่จะนำทางเราไป ต่อมาอย่างที่ สอง ก็คือทักษะหรือ skills คือถึงจะมีแผนที่ดีแค่ไหน แต่ถ้าเราขาดทักษะอย่างการสังเกต การทดลอง มันก็ไปต่อไม่ได้ใช่ไหมครับ และสุดท้ายองค์ประกอบที่ สาม ที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเจตคติหรือ attitude ที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละครับ ตัวนี้แหละเป็นเหมือนพลังงานที่ขับเคลื่อนทุกอย่างให้เดินหน้าไปได้ ถ้าเราเจาะลึกลงไปอีกนิดในเรื่องของทักษะนะ จริง ๆ แล้วทักษะกระบวนการที่สำคัญสำคัญเนี่ยมีตั้ง สิบสาม ทักษะนะครับ คือมันครอบคลุมทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องพื้นฐานสุดๆ อย่างการสังเกต การแยกแยะ ไปจนถึงทักษะขั้นเทพอย่างการสร้างแบบจำลองขึ้นมา เพื่ออธิบายอะไรที่มันซับซ้อนมาก ๆ เอาล่ะ รู้จักองค์ประกอบครบแล้ว ทีนี้มาดูไฮไลท์กันบ้างดีกว่า ซึ่งก็คือหัวใจของกล่องเครื่องมือนี้เลยครับ นั่นก็คือ วิธีการทางวิทยาศาสตร์แบบ ห้า ขั้นตอน และนี่แหละครับ ห้า สเต็ปที่เป็นเหมือนกับลายแทงสู่การค้นพบ คือมันเริ่มจากการกำหนดปัญหาให้ชัด แล้วก็ตั้งสมมติฐานขึ้นมา จากนั้นก็ลงมือทดลอง เก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ และสุดท้ายก็สรุปผล เห็นไหมครับว่ามันเป็นเส้นทางที่ตรงไปตรงมา มีเหตุมีผล ซึ่งทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยมันผ่านกระบวนการที่โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ ทีนี้คำถามคือ แล้วในชีวิตจริงล่ะ เราจะเอาทั้งหมดนี้มารวมกันได้ยังไงคำตอบง่ายนิดเดียวเลยครับ นั่นก็คือผ่านสิ่งที่เรียกว่า โครงงานวิทยาศาสตร์นั่นเอง โครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยให้คิดซะว่ามันคือสนามเด็กเล่นของความคิดเลยครับ เป็นจุดที่ทฤษฎีได้มาเจอกับการลงมือทำจริง ๆ มันเปิดโอกาสให้เราทุกคนเลยนะ ได้ลองสวมบทเป็นนักวิจัย นักประดิษฐ์ หรือว่านักสำรวจ เพื่อออกไปหาคำตอบในสิ่งที่เราสงสัย ซึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันยืดหยุ่นมากๆเลยครับ เราเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายแบบเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่รอบตัวเราบ้าง เราก็ทำโครงงานประเภทสำรวจ หรือถ้าอยากรู้ว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องไปทางทดลอง หรือถ้าอยากจะสร้างอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา ก็เป็นโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ ไปจนถึงขั้นที่ว่าเราอยากจะอธิบายปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนมากๆ อันนี้ก็คือการสร้างทฤษฎีขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ มันครอบคลุมมากๆ เพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายของกระบวนการทั้งหมดนี้ มันไม่ได้จบแค่การรู้นะครับ แต่มันคือการนำความรู้นั้นไปสร้างสิ่งใหม่ๆ เอาไปแก้ปัญหา แล้วก็ทำให้เกิดนวัตกรรมที่มีประโยชน์กับโลกของเรา ตรงนี้มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจ คือความแตกต่างระหว่างวิทยาศาสตร์ กับเทคโนโลยี พูดให้เห็นภาพไม่ง่ายเลยนะ วิทยาศาสตร์คือการออกไปค้นพบความจริงของธรรมชาติ ส่วนเทคโนโลยีคือการนำความจริงที่เราค้นพบเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างเป็นเครื่องมือเป็นผลิตภัณฑ์ หรืออะไรก็ตามที่แก้ปัญหาให้เราได้ ลองดูตัวอย่างรอบๆตัวเราสิครับ ความรู้จากห้องแลบเนี่ยมันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันได้ยังไง อย่างเช่น เทคโนโลยีชีวภาพก็ช่วยให้เรามีอาหารการกินที่ดีขึ้น หรือเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทำให้เราคุยกับคนได้ทั่วโลกแบบทันที ไหนจะเทคโนโลยีพลังงานที่ช่วยให้เรามีไฟฟ้าใช้ หรือแม้แต่เทคโนโลยีการผลิตที่ทำให้เราได้ของดีๆมาใช้ โดยที่สร้างขยะน้อยลง ทั้งหมดนี้มาจากวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยครับ ท้ายที่สุดแล้วกระบวนการทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ที่คอยขับเคลื่อนความก้าวหน้าของมนุษยชาติเลยครับ อย่างที่เห็นในข้อความนี้เลยครับว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆในการสร้างนวัตกรรม ซึ่งมันส่งผลดีไปหมดเลยทั้งเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็วัฒนธรรม กระบวนการตั้งคำถาม การทดลอง การสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องแลบของนักวิทยาศาสตร์ใหญ่โตนะครับ แต่มันคือกล่องเครื่องมือที่เปิดกว้างสำหรับเราทุกคน และพร้อมที่จะเปลี่ยนความสงสัยเล็กๆ น้อยๆ ให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ คำถามสุดท้ายก็คือ ถ้ากล่องเครื่องมือนี้อยู่ในมือของเราแล้วล่ะ เราจะหยิบมันไปสร้างอะไร